ไปก็ต้องตั้งทหารพรานค่ายปักธงชัยขึ้นมา เพื่อสกัดเส้นมันเราต้องยุติสงครามเย็นลงได้ อาสาป้องกันและปราบปรามคอมมิวนิสต์ สมัยก่อนก็นะ เรามานาหากันอยู่ทุกวันนี่แหละ อาสาทุนสาทุเรที่สิบ ยิงปกบ88ยิง M72 เราก็ทำได้ในจิตวิทยาจิตอาสาของเรา
ก็ขอขอบคุณท่านประธานที่ปรึกษาเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ยังมองเห็นครับที่เข้ามาอยู่ในชมรมเพราะว่าก็อยู่ในสายข่าว ชื่อเสียงของกรุงเทพมีได้เพราะสายข่าว ตรงนี้หนึ่งนะครับวาระการประชุม
เป็นประธานผมไปเป็นรองประธานช่วยเขาดีกว่า
ดีกว่าครับนะครับ ยกมือถ้าเราระบุว่า1 ปี นะครับ แล้ว ครับ สวัสดีครับผมกัมปนาทน้อยพุกนะครับ อดีตรองประธานชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้มีการประชุม เกี่ยวกับชมรมนะครับ ปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงแบบไหนก็เลยเรียกพี่น้องสมาชิกจิตอาสาสมทบนะครับเข้ามาเพื่อหารือ ในเรื่อง การจะหาแนวทางเดิน ไปสู่สังคมในวันข้างหน้านะครับก็ในช่วงโควิดนะครับเราอาจจะห่างหายกันไป ประมาณ2 ปีได้นะครับ ไม่เคยเจอหน้ากันวันนี้ก็มีบางส่วนที่ เข้ามาร่วมประชุมได้และยังไม่เข้ามาร่วมประชุมเนื่องจาก พิษโควิดและยังมีอุทกภัยน้ำท่วมเข้ามาพี่น้องจิตอาสาของเราจึงไม่สามารถเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ได้ แต่ในครั้งต่อไปในเดือนตุลาคมนะครับประมาณต้นเดือน แล้วผมจะแจ้งให้พี่น้องสมาชิกเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันผมขอขอบคุณพี่น้องสมาชิกจิตอาสาที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้เป็นอย่างสูงถ้าขาดพี่น้องสมาชิก จิตอาสาสมทบ เราก็ไม่สามารถที่จะเดินสู่สังคมได้ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับกับผมพันเอกสมศักดิ์เจริญชีพชัย ก็เคยรับราชการก็แนะนำตนเองหน่อยว่าเคยรับราชการตามแผนป้องกันประเทศ ตั้งแต่ปี 2512 ถึง 29นะครับที่อยู่ ชายแดนมาเกือบตลอดค่อนชีวิต นะครับ และเป็นอดีตผู้บังคับกองร้อยทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยมา7 ปี ปฏิบัติหน้าที่ตามแผนยุทธการป้องกันประเทศต่างๆ เกือบทุกแผนยุทธการไม่ว่าใต้ร่มเย็นไม่ว่า ยุทธการเขาค้อไม่ว่า บ้านตาตุ่มกระเลงเวกนะครับผ่านมาหมด แล้วก็ได้ไปบัติหน้าที่อยู่ในสนามที่ว่ารบไม่ลำบากที่สุด ในชีวิตก็คือประเทศที่3ประเทศที่3ขณะนี้เปิดเผยแล้วว่าก็คือประเทศลาว นะครับพื้นที่ปฏิบัติการก็ ลองแจ้งสำทองบ้านนาทุ่งไหหิน คังโค นะครับผ่านมาหมด เพราะการทำงานผมเข้าใจเจตนารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมรำลึกเสมอว่าชาติศาสน์กษัตริย์นั้น ความมั่นคงนั้นอยู่รอด เพราะประชาชนทหารพรานคือประชาชน คือทหารประชาชนที่ขึ้นมาเพื่อต่อสู้เอาชนะคอมมิวนิสต์กับความยากจนขอบคุณครับ